สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่ายสองบ่ายสาม วันนี้วันอังคารที่ยี่สิบสามกันยายนหกแปดครับ อันนี้ผมอยู่สะพาน หนองจิกสร้างใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้เกือบหลายเดือนแล้วครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นศูนย์ครับ ตอนนี้อยู่บริเวณเขตตำบล ตำบลตำบลลำโขงนะครับ อันนี้ครับ น้ำก็หงนะครับ ถามว่าเขาตายไหมผมว่าจะยังนะ นะครับ อาจจะเป็นแบบต้นก็น้ำก็ ยังยังไม่ ยังไม่แพร่ๆเท่าไหร่นะครับ อันนั้นคือมันมาจากน้องอ้อนะครับนี่น้องอ้อ น้องอ้อนะครับมาเปล่า ในตำบลลำโขง ครับ ฟังนี่นี่ครับมะขามเทศก็ยัง ไม่เป็นไรนะครับ ดูน้ำฝั่งนู้นนิดนึงครับ มาชมนะครับ มาชมมาชม เขาน้ำ อาจจะมีปัญหาครับ อาจจะไม่มีปัญหา น้ำมาไม่มากเท่าไหร่นะ แต่ว่า นี่ครับน้ำฝั่งนี้ นี่เอ่อวัด โกหงนะครับอยู่นี่ นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เขาไม่มีอยู่แต่ก่อนหน้านะ นะครับเขาเริ่มมีเขียวกระจีเต็มเลย นี่ครับ แล้วก็ทุ่งน้อง ทุ่งน้องจิกตะกึงอันนั้นลำตะกึง ลำตะกึงมาจากไหนโน่นมาจากบ้านโนนตะโก น้ำเอ่อน้องงอเส้นหนึ่งอันนี้มาทางนี้ได้ครับเนี่ย ก็เรียกเมืองกันเลย เมืองสามสิบใช่ไหมผมไม่ค่อยจำชื่อไม่ได้ แล้วก็บ้านโนนตะ บ้านโนนตะโกเอ้ยบ้านโนนตะกัวขอโทษที บ้านโนนตะกัวแล้วก็เขาไปลำ แล้วก็มาทางคลองแล้วข้ามมา ตะกึงตะกึงก็ไปทางเนี่ย เขาเขตขนส่งเขาเขต ลุ่มเขาเนี่ยบ้านน้องน้องหน้ามั้ง ผ่านมาไปบ้านดงพอง นี่คือ เราที่ไปที่มา ตอนนี้อยู่บริเวณตะกึงครับน้ำก็ไหลดี แต่ก็ไม่ถึงก็ทำให้พืช เขาเสียหายนะ แต่มาโอเคครับ <laughs> เช้าเลยไม่ใช่เช้าบ่ายๆครับวันนี้วัน อังคารที่ยี่สิบสามกันยายนแปดครับ ถนน ถนนอะไรทั้งนี้ไป อำเภอขามสะแกแสงครับ ส่วนข้างหลังผมไปอำเภอโนนสูงนะครับ ครับ อ่า ใช่ครับ ตามมาดูน้ำ